มาค่ะ ชาวราศีกุมนะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ช่วงเวลาหลังจากนี้นะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ วิถีชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ สถานการณ์ทั่วไปจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นพี่บีต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะ มากดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นะคะ อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เพราะว่าอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ ไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาในตัวตนของคุณนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวหน่อยนะ ในช่วงนี้ มีความรู้สึกเหมือนกับว่ายัง เอ่อ คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว ทั้งๆที่เราอ่ะกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ อืม คุณมีความรู้สึกเสียดาย คุณมีความรู้สึก เอ่อ เศร้านะคะ อยากพูดอยากระบายกับใครสักคนหนึ่งนะ ยัง เหมือนมีความรู้สึกว่ายังคิดถึงคนคนหนึ่งที่ได้ เงียบหายไปจากชีวิตคุณไหม ในตอนนี้อาจจะหายไปอ่ะไม่ต่ำกว่า สาม สัปดาห์ สาม เดือนนะ สาม ปีประมาณเนี้ย หายไปไม่ได้รับการติดต่อกลับมานะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณเคยคุยด้วยอยู่นะคะ เป็นคนต่างถิ่นต่างแดน เป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ เหมือนคุณคิดถึงเขานะ เป็นช่วงเวลาของการที่ เอ่อ พี่บีมองว่าคุณรู้สึกว่าอยากจะเอาชนะบางสิ่งบางอย่างอยู่ไหมในตอนนี้นะ อาจจะอยากจะเอาชนะใจตัวเองก็ได้นะคะ ในความรู้สึกอ่ะเหมือนมันมีความกังวล เหมือนมันมี เอ่อ เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกเบื่อเบื่อน้อยๆเซ็งๆนะคะ ไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับใคร แต่ว่า ยังจำเป็นต้องอยู่ในสถานการณ์เนี้ย เออ นะ ถ้าเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ คุณก็เหมือนกับว่า อืม เบื่องาน แต่ฉันก็ยังต้องทน ฉันก็ยังต้องทำ เพราะว่ามันเป็นรายได้ใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะ ก็ดูเหมือนคุณต้องการความชัดเจนไหมนะคะ เพราะว่าดูแล้วที่ผ่านมาน่ะ มันมีแต่เรื่องไหม ทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ ทำให้คุณรู้สึกว่า เออ นี่ฉันยังมีค่า ยังมีความสำคัญสำหรับคุณอยู่ไหมนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ก็คือคำตอบ พี่บิมว่าคุณอยากรู้คำตอบ คุณอยากรู้ว่าเขาจะเอาอย่างไรกับคุณนะคะ แล้วจากนี้ไปอ่ะ คุณจะเอ่ออยู่ได้ไหม ถ้าไม่มีเขา คุณต้องการคำตอบอะไรหลายๆอย่างนะ จากหน้าไพ่พี่บีเห็นไพ่ขึ้นมา เอ่อ ซ้ำๆกันอยู่ สาม ใบนะคะ ใบหนึ่งเป็นไพ่ Judgment ใบหนึ่งเป็นไพ่ห้าถ้วย ใบหนึ่งเป็นไพ่ Death ก็จะขออนุญาตนะคะ แนะนำเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนท่านให้มาเตือนนะ ว่าในช่วงนี้ให้หมั่นสวดมนต์นะคะ ไหว้พระทำบุญบ่อยๆ อาจจะไปวัดก็ได้ค่ะ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปทำบุญลงศพ ไปให้ทาน ไปบริจาคทรัพย์ตามกำลังตามศรัทธาตามฐานะของตนนะคะ อย่าทำบุญเกินตัวเนาะ แล้วก็ถ้าท่านไม่ได้อยู่ในศาสนาพุทธ พี่บีก็เชื่อว่า แนวทางในการปฏิบัติแล้วก็หลักคำสอนขององค์ศาสดานี่แหละค่ะที่จะมาฮิวใจคุณนะคะขอให้คุณเชื่อมั่นในศาสดาในคำสอนของพระเจ้า ปัญหาของคุณในตอนนี้นะคะพี่บีมองว่ามัน มันมีหลายสิ่งอย่างเลยนะสิ่งที่เห็นก็คืออยากให้คุณใจเย็นนะคะอยากให้คุณอดทนไปก่อนสักระยะหนึ่งนะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะดีขึ้นมันเป็นลักษณะของการที่ต้องจบกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่นะคะมันก็เป็นสิ่งที่ดีไหมถ้าเรายังลุกได้เรายังไหวเรายังไปต่อได้อะค่ะ การงานนะคะพี่บีมองว่าต้องสู้เท่านั้นนะต้องสู้เท่านั้นต้องมุ่งมั่นเท่านั้นต้องพยายามเท่านั้นนะคะถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะเอาตัวรอดไปได้นะ ให้กำลังใจตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ถ้าล้มแล้วก็รีบลุกให้ไวนะคนเราอ่ะมัน มันไม่มีหนทางไหนชีวิตใครที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกพี่บีเชื่อแบบนั้นนะคะแล้วคุณก็เป็นคนหนึ่งที่พี่บีเชื่อว่าคุณจะลุกขึ้นมาได้คุณจะสู้คุณจะไหวนะเชื่อมั่นในตัวเองปลุกพลังในตัวเองขึ้นมาแล้วก็ไปต่อค่ะการเงินไม่โดดเด่นนะคะก็ให้อดทนก็แล้วกันนะมันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งเพราะว่าคำทำนายเนี่ยพี่บีล็อกไว้ที่ จากนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาใช่ไหมคะอดทนไปอีกสักระยะหนึ่งก็แล้วกันเพราะว่าเห็นแล้วว่ามันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะทนไปก่อน สำหรับในเรื่องของความรักนะคะพี่บีก็ขอเป็นกำลังใจให้นะถ้าที่ผ่านมามันทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนมันดูคลุมเครือมันรู้สึกหนักอกหนักใจมันรู้สึกว่า เราโดนหลอกถูกหลอก อืม ทุกสิ่งทุกอย่างคุณรู้ได้แหละว่าคุณกำลังเจอสถานการณ์ไหนอยู่ เมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วสิ่งที่ควรจะโฟกัสก็คืออนาคตแล้วก็เส้นทางที่จะก้าวไปข้างหน้าพี่บีมองว่าคุณนะคะควรที่จะหันกลับมารักตัวเองมาดูแลตัวเองไพ่แนะนำขึ้นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองไพ่หวาดระแวงไพ่สะพานบุญแน่นอนว่าคุณมีดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีครูบาอาจารย์คุ้มครองเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีศีลไม่มีธรรมก็ไม่สามารถที่จะอยู่กับคุณได้นะคะเขาก็น่าจะผลักดันออกไปถ้าคนคนนั้นไม่ได้รักคุณไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณนะคะ แล้วก็เป็นไพ่สะพานบุญด้วยนะพี่บีมองว่าช่วงนี้ท่านก็คงอยากจะให้ทำบุญนะอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางตรวจเช็ครถให้ดีนะคะอย่าประมาทนะให้มีสติทุกๆการกระทำนะคะ